ลักษณะของงานตัวแทนประกันนะเป็นยังไงนะปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกทุกท่านว่านะการขายประกันนะฮะมันจะมีสองทางนะทุกท่านทางออฟไลน์กับออนไลน์นะผมเนาะออฟไลน์คือขายคนรู้จักครับขายเพื่อนขายฝูงนะผมขายผ่าน connection นะตลาดธรรมชาตินะครับผมนะเพื่อนไล่ตั้งแต่มาตั้งแต่อนุบาลจนถึงนะมัธยม ปริญญาตรีปริญญาโทนะเพื่อนในที่ทำงานอันนี้คือเป็นกลุ่มที่เนี่ยที่เราไปขายได้และกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่นะครับผมเนาะไว้ใจทุกๆท่านอยู่แล้วแล้วก็ถึง กลุ่มคนที่เป็นออร์แกนิกทุกท่านเขาไม่ซื้อกับเราเขาก็ซื้อกับคนอื่นอยู่ดีแต่วันนี้ครับทุกท่านที่ไม่ซื้อกับทุกท่านเพราะบางครั้งเขาไม่รู้ว่าทุกท่านขายประกันและอันที่สองคือเขาอาจจะยังไม่ได้ไว้ใจทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วครับช่องทางการขายผ่านช่องทางออร์แกนิกนะหรือตลาดธรรมชาติเนี่ยจะต้องเอ่ออาศัยความรู้นิดหนึ่งทุกท่านก็ต้องมีการพัฒนาความรู้นะอีกช่องทางหนึ่งครับผมนะช่องทางออนไลน์ขายคนที่ไม่รู้จักเลยเนี่ยซึ่งเป็นช่องทางที่เราเนี่ยเน้นอยู่แล้วนะเพราะวีเนี่ยเราเน้นอยู่แล้วนะผมช่องทางนี้มันดียังไงคือขายคนไม่รู้จักตลาดมันก็จะกว้างขึ้นนะครับตลาดธรรมชาติเราแคบใช่ไหมทุกท่านนะแต่ละตลาดออนไลน์เนี่ยมันคือกว้างมากนะเราสามารถขายคนได้ทั้งประเทศไทยเลยนะผมแต่ข้อเสียมันคือทุกท่านจะต้องพัฒนานะให้มีความน่าเชื่อถือนะผมเนี่ยออกกล้องแบบนี้ให้ได้พูดแบบนี้ให้ได้นะครับสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าครับทุกท่านเปลี่ยนจากลูกค้ามาเป็นนะเปลี่ยนจากว่าที่ลูกค้ามาเป็นลูกค้าผ่านอะไรครับผ่านการ present ผ่านการสร้างตัวตนแบบนี้นะครับผมพูดวิดีโอให้เขาเข้าใจแบบนะทำให้เขาเชื่อถือเราว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนที่น่าเชื่อถือและลูกค้าก็จะมาซื้อกับเรานะผมในอันนี้ก็จะเป็นช่องทางออนไลน์นะผมนะออนไลน์ออฟไลน์สำคัญทั้งคู่นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วครับการขายประกันนะครับผมไม่ง่ายแต่ถ้าท่านทำได้ก็นะครับรายได้ก็จะดีไปด้วยนะครับผมเนาะอันนี้คือช่องทางการขายประกันนะครับผมท่าน ขายได้สองช่องทางออนไลน์กับออฟไลน์นะครับผมสองช่องทางครับผม